เฮาแม่นั่นเฮายัง ยันจะว่า เข่งจะว่าเฮามาเอามัดใส่คอเข่งเข่ง เฮ็ดบ่ได้เว้ย เอาไม้ไผ่มาเกาะเลยมื้อเช้า เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ตัวนี้เฮ็ดจั่งใด คือบ่หยับมาใกล้ๆ บ่ หรือจั่งใด
มันหยับบ่มาเลย
หยับบ่มา นี่ล่ะ ผู้เพิ่นฮู้เฮ็ดหยังเมางัวนี่ ข้อยก็ฮู้จักเฮ็ดจากเพิ่นนี่แหละจ้า นี่ เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นี่ เพิ่นฮู้จักเฮ็ดแต่ใดดนมาแล้ว เพิ่นคือจักหยักเมางัว มันหยักกะมันดื้อ งัวน้อย ต้องหยักเมา
มันฮู้เชือก มันดื้อ
เฮ็ดไว้มันฮู้เชือกเด้อพี่น้องเด้อนี่
ย่านโพดบ่บัด
มันบ่หยับมาไกลๆ มันสิได้บ่เว้ย
ย่านมันติด
ฮะ
มันดื้อ อันนี้มันดื้อแฮง
โอ้ย ต้องเอาไปเสาปูน เสาปูน เอาไปเสาปูนยังสิได้ ระวังแขนเด้อๆ
ใจเย็นๆ ใจเย็น
บ่แม่นมันสิย่านโพดบ่ มันสิขึ้นสูงโพดบ่
หยับมาแน่ติล่ะ
หยับมาแน่ติล่ะบักหล่า เออ มาแล้ว เชือกมาแล้วทางพี้
มาแล้ว มันก็สิเอาได้ง่ายๆ มันจะดิ้น
โอ้ ต้องเฮ็ดสองเปาะ เฮาละบ่เฮ็ดสองเปาะเว้ย เฮาบ่เฮ็ด โอ้ย เฮามัดเอาเป็นตุ่มไปเลย แล้วก็คล้องเอาเลย มาลูกมา เหยียบมาลูก เหยียบมา
เบาๆ เบา
ๆ เหยียบมาลูก เหยียบมา บ่ได้ไม้เขี่ยเนาะ ไม้มันก็สิย้าน โอ้ย อยู่ไกลโพด เออ มาได้แล้วปะ เกือบแล้ว ขึ้นเทิงๆ มือขึ้นเทิงๆ ขึ้นเทิงๆ เอาไปเอาเทิงๆ บนเข้าคอมันพุ้น อีก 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 เอาขึ้น โอ้ย
หยอง นั่น มาชนน้องให้หยัง ถอยเลย หยอง มึงสิเอาเชือกนี่
ใกล้สิได้แล้วแหละ เออ เออ เทิงๆ เอาสูงๆ หลังหูมันพุ้น ได้บ่ถึง โอ้ย โอ้ย มือสั่นแฮง โอ้ย มือสั่นแฮง โอ้ย ลูก โอ้ย พอ พอก่อน
เมื่อย
พอก่อน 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
โอ้ย ฮ้อน
ใจเย็นๆ บักหน่อย ใจเย็นๆ ลูก ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ครับ ใจเย็นๆ ลูก ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นะ
มันของมันอยู่พี่กายมันดื้อนะ
เฮาเอาเชือกเฟือง แต่นึกว่ามันตัวน้อยนิดเดียวเนาะ อันนี้มันตัวใหญ่เนาะ
นี่ก็ว่าอันนั้น มันดื้อ มันของมันก็อยู่บัดนี้มัน
โอ้ย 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 อย่าลูกอย่า เดี๋ยวก่อน พุ้นเอาไปเสาพุ้นดีกว่า พี่เอามาเสาพี้ปะ เอามาเสาพี้ เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่ง มันสิพาอันนี้หักนะ เอาใส่
ตีน
เออ บ่ต้องฮ้องดอก คันสนเข้าแล้วก่อน จั่งค่อยออก
ถอย
บ่แม่นสนเข้าดอก สนอันหยักเมาก่อน หยักเมาก่อน จั่งสิออกได้ อะล่ะ มันก็เชื่องอยู่ดอก
โอ้พี่มัน อย่าง
เดี๋ยว อีกสักหน่อยนี่แหละ เออ ก็เป็นตาง่ายจั่งใด๋ มันก็ยืนดีเนาะ <coughs> มันคือสั้นแท้ว่าเชือกนี่ โอ้ เอาไว้เป็นนั่นนำ เอาไว้เป็นเชือกผูกมันนำ อยู่ใกล้อยู่ อยู่ใกล้อยู่ มือบ่ถึงดอก อยู่ใกล้ อยู่ใกล้ อยู่ใกล้เลย อยู่ใกล้ อันบ่เข้า เข้าข้างในบ่ได้ดอก เออ ได้ ได้ ได้แล้ว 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 คือสั้นแท้
ดื้อมาหนักต่อหนักไปแล้ว มีแต่กู้เวท
เออ ฮู้จักเฮ็ด เฮาละมัด มัดมันบ่ได้มัดเป็นตุ้มจั่งซี้ เฮาบ่ได้มัดเป็นตุ้มจั่งซี้
บ่ให้มันเรียนนะ
เออ เฮาก็มัดเป็นจุกไว้ เฮามัดเป็นปุ่มไว้นะ เฮาก็เฮ็ดบ่เป็นคือโตเว้ย นี่ค่ะ เพิ่นฮู้เฮ็ดกว่าเด้จ้ะ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เบิ่ง เพิ่นฮู้จักเฮ็ดกว่าข้อย ฮู้เฮ็ด เฮ็ดข้อยเป็นเพิ่นคือเพิ่น นี่ได้ยกเมาแล้ว ตัวนี้บ่ดื้อที่สุดนี่ อันนี้ดื้อที่สุด หยักเมาแล้วเรียบร้อย สวยงามแล้วบักเถิกหล่าเอ้ย สวยงามแล้ว สวยงามแล้ว
แค่ตุ้มเดียวมันก็อยู่ มันก็ง่าย เออ ฮ้อน คันบ่เอามาบัดนี้มันก็ เสามันก็กรีดเว้ย นี่สนมัน
สนมันอยู่ บ่แม่นตัวนั้น มันทับกันเด้เว้ย มันทับกัน
นี่แหละ นี่ นี่ เดี๋ยวสิมือออกมานี่ มัดจั่งซี้มันแก้บ่ยากดอก มัดคือเฮามัดงัว เข้างัว หยุด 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 อย่าดื้อ อย่าดื้อ
อย่าดื้อบักหล่า อย่าดื้อลูก อย่าดื้อ สิได้แก้ออกให้ แก้คอออกให้ลูก ตีนเหยียบไปพี่ยัง
ของไปสิอยู่
เออ นี่ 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 เอ้ย บัดนี้สิได้เข้างามแล้ว ได้หยักเมางามแล้ว บ่ดื้อนำบัดนี้ บ่ดื้อนำ
จื่อไว้ จื่อไว้ มัดจั่งซี้มันก็เอาออกมา ดึงปานใดมันก็บ่แน่น แน่นบ่นี้ที่แก้บ่ได้ดอก
ซ่างมัน ของเฮางัวไปทางใด
บ่ อย่าดื้อ ดื้อ
จักโต โอ้ย เพิ่นฮู้ความ เพิ่นเฮ็ดใส่ เออ เพิ่นฮู้ความ เพิ่นเฮ็ดใส่ บอกว่าอย่าดื้อเด้อ เพิ่นทั่งขี้มูกใส่งัวก็ได้ ป๊าดติโธ่ เก่งแฮงแท้ บักเถิกนี่
พู้น ฮอดสวนยายปุ๋ยพู้น
ของไผ
นี่แหละ ก็ปล่อยไปมันก็
โอ้ ฮอดสวนยายปุ๋ย เอ้ย นี่ เออ นี่ หยักเมาแล้วแล้วตัวหนึ่งจ้ะ นี่เฮ็ดจั่งซี้แหละ มันจั่งสิบ่ดื้อ แต่งัวพะเฮือนเอาแต่เสือกอัดฟาง หยักมันตัวน้อยเนาะ นี่มันตัวใหญ่ เสือกก็ใหญ่แน่ ล่ามบ่ไหนบ่ไหน ของเฮาปล่อยลงไปพู้น ให้ไปจับล่ามให้ไปกินข้าวแล้ว โอ้ งัวเพิ่นหลายโตอยู่ฮะ งัวคอกเพิ่นหลายโตอยู่นี่ มาเบิ่งเพิ่นหยักเมางัว เพิ่นฮู้จักเฮ็ด เพิ่นฮู้จักเฮ็ดหยักเมางัวนี่ ตัวใหญ่ๆ อยู่งัวเพิ่นนี่ ตัวใหญ่ๆ อยู่จ้ะ ลงกินน้ำสาได้อยู่บ่ โอ้ ลงกินน้ำสาก็ได้จ้ะ ยังบ่ทันสูบปลาง่ายบ่ปีนี้ ฮู้ได้จั่งใด ปลามันก็อยู่ในน้ำ เออ เอาส่ำนี้สิ เดี๋ยวสิไปเอางัวเจ้าของออกก่อน บัดนี้ไปล่ามงัวเจ้าของก่อน จั่งสิได้กินข้าว ไปล่ามเอางัวเจ้าของก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ เออ นี่ก็ป่ายางเพิ่น อันงัวอยู่นำติดป่ายางอยู่นี่แหละจ้ะ ป่ายาง แต่ก่อนก็เป็นเฮือน แต่กี้พ่อแม่ก็พาอยู่เฮือนทางนี้แหละ เพิ่นไปเบิ่ง ไปผูก ไปตอกงัวไว้ก่อน ย้านมันดื้อ มาสวน โอ้ย ร่มรื่นขนาดเลยนี่ ป่ายาง ป่ายางร่มรื่นมากค่ะ ป่ายางร่มรื่นหลายจ้ะ ไสน้อ เพิ่นฮอดไสน้องัวน้อ ไสงัว ฮอดไสงัว เอางัวก่อน งัวก่อนนะจ๊ะ งัวก่อน ไปเอางัวก่อนจ้า บ่เห็นงัวจักโต ฮอดไสน้องัว ออกไปทางใดน้องัวเนาะ ทางใดน้องัว เอาขึ้นไปทาง ตู้หัวงัว ตู้ออกไปก่อน ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟซี เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่ามาภูผาเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า